ทบทวนคำในบทเรียนบทที่แปดเรื่องโลกร้อน ถุง จอ ห้อง โลก พัง ผัก ต้ม ทะเล สีฟ้า ปลูก ตะเกียบ โรงงาน เปลวไฟ หลอดไฟ ลุกไหม้ จมูก เสื้อกันหนาว ห้องสมุด สู่ แค่ ยาง ติด ซีก อุด แบบ โฟม ร้อน เดียว เตือน ภัย ดับ ชม ควัน เศร้า หนอ เหม็น ละลาย ฝีมือ คำถาม คำตอบ ทำลาย อาคาร กังวล ก๊าซพิษ เย็นจัด ท่อไอเสีย อุตสาหกรรม แปรปรวน เปลี่ยนแปลง ควบคุม มนุษย์ สัปดาห์หรือสัปดาห์ ปกติ สุดสายตา กะทันหัน ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว อันตราย พลาสติก น้ำมันรถ สารคดี ภาพยนตร์ อัศจรรย์